สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะพามาดูขั้นตอนก่อนการปล่อยรถ NISSAN NP300 สุดเท่คันนี้กันค่ะ มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคุณลูกค้าที่น่ารักจากทางจังหวัดนครพนมนี่เองนะคะ ได้ดูรถผ่านทางช่องทาง YouTube นะคะ ถูกใจจึงได้เดินทางเข้ามาที่ร้านจับจองเป็นเจ้าของด้วยตนเองเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะคันนี้นะคะเขาจะมีขั้นตอนก่อนการปล่อยรถยังไงนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นการนำรถไปตรวจสภาพต่อภาษีที่กรมขนส่งจังหวัดอุดรธานีค่ะ รถที่ร้านเรานะคะ ผ่านการตรวจสภาพจากกรมขนส่งจังหวัด ถูกต้องตามเกณฑ์ของขนส่งทุกคัน มั่นใจหายห่วงได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการนำรถกลับมาตรวจเช็คที่ร้านนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆ เช็คระบบไฟรอบคัน สุดท้ายคันนี้ลูกค้า request ขอคิ้วโป่งล้อนะคะ เพิ่มทางร้านก็คือจัดให้ไม่มีขัดนะคะ อยากให้หล่อแค่ไหนขอแค่บอกนะคะ ติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใด ๆ ค่ะ ต่อมาก็คือการล้างทำความสะอาดเตรียมไปส่งมอบให้คุณลูกค้ากันค่ะ